สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วกังหันเสริมฮวงจุ้ยนะคะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าสดใส นี่เราจัดสวน วันนี้เรามาจัดสวนกันค่ะ ให้ลูกค้าดูเลย ตัวใบพัดนะคะทำจากแผ่นเมนชีตนะคะ ไม่ลอกไม่ดำนะคะ ใช้งานยาวๆเลยค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ 1 เมตรค่ะ เดซี่นะคะ สวยๆเลย สวยๆเลย หมุนทุกตัวค่ะ หมุนทุกตัวนะคะ ตัวใหญ่ก็มีนะคะ ตัวนี้ 2 เมตรค่ะ กลมเกลียวนะคะ สวยๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาด 1 เมตรนะคะ ขนาดเล็ก